ก็ไม่พ้นการทำงานของตำรวจสามารถจับกุมได้อีก 230,000 เม็ดนะครับ ในส่วนภาพรวม การจับกุม ตั้งแต่ ไตรมาสตั้งแต่ 1 มกราที่ผ่านมาถึงปัจจุบันนะครับเปรียบเทียบจากปีที่แล้วนะครับยาบ้าเนี่ยตำรวจภูธรภาค 5 บริการร่วมกับทุกฝ่ายจับได้มากกว่าปีที่แล้วเกินกว่า 3 เท่า เฮโรอีนเกินกว่า 10 เท่า ไอซ์เกินกว่า 4 เท่านะครับก็เป็นการผลการปฏิบัติของตำรวจแล้วก็บริการร่วมกันทุกฝ่ายโดยเฉพาะนบยส 35 ครับในส่วนรายละเอียดทั้ง 3 รายเดี๋ยวขออนุญาตให้ผู้จับกุมเป็นคนชี้แจงในรายละเอียดครับขอเชิญผู้การสืบครับ
ครับเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ท่านผู้แทนนบยส 35ผู้แทนสำนักงานปปสภาค 5ครับ วันนี้นะครับเป็นการจับกุมยาเสพติดเคสสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราได้มีการติดตามพฤติกรรม ของกลุ่มชาติพันธุ์ตามที่ท่านผู้บัญชาการได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ ยังไม่หยุดยั้งการกระทำในลักษณะเช่นนี้นะครับเราจะทำการสืบสวนจับกุมและขยายเครือข่ายไปเรื่อยๆนะครับใน2เคสนะครับเป็นกลุ่ม ที่มีความสัมพันธ์กันนะครับมีนัยยะแล้วก็มีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า มีความสัมพันธ์และมีความต่อเนื่องกับคดีก่อนที่เราเคยจับนะครับข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มีการจับกุมวันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้จากการสืบสวนและขยายผล และคำซัดทอดของกลุ่มผู้ต้องหาเองทั้งสิ้นนะครับเราจะได้บูรณาการร่วมกับหน่วยร่วมปฏิบัตินะครับทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทหารปปส.ฝ่ายปกครองนะครับท้องถิ่นนะครับบชปส.นะครับในทุกภาคส่วนเราจะบูรณาการร่วมกันโดยเฉพาะกองสืบนะครับเราจะเป็น center ในการประสานข้อมูลการข่าวและเทคโนโลยีที่จะใช้ทำการสืบสวนจับกุมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยร่วมปฏิบัติทุกท่านนะครับ